สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะนุกก็มีแป้งตัวเด็ดตัวดังนะคะ ที่นุกใช้อยู่จะมาแนะนำทุกคนค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ น้องนะคะมีชื่อว่า เอเวียร์ Matte Powder นะคะ SPF สามสิบ พี เอ บวกบวกบวกค่ะ ที่บอกว่าตัวเด็ดเพราะอะไร เพราะว่านะคะ แป้งตัวนี้นะคะจะช่วยคุมมันกันเหงื่อนะคะ กันน้ำนะคะ เผยผิวใสนะคะ ทั้งวันเลยก็คือทาไปเลยไม่มี drop นะคะ ระหว่างวัน
นอกจากนั้นนะคะยังมี เอ็ม วี พี Diamond Surge Solution นะคะช่วยปกป้องผิวและ ดี เอ็น เอ จากการทำลายของรังสี ยู วี เพื่อให้ผิวดูอ่อนเยาว์ค่ะ มีนวัตกรรม Moon Seed นะคะเพื่อช่วยลดการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อค่ะ ส่งผลให้ริ้วรอยดูลดลงอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ มีนวัตกรรมนะคะ Hybrid Sebum Powder นะคะช่วยปกปิดเรียบเนียนอำพรางรูขุมขนริ้วรอยนะคะ และควบคุมความมันค่ะ ยู วี Block นะคะบล็อก ยู วี เอ ยู วี บี และรังสีอินฟราเรดค่ะ ช่วยปกป้องผิวให้กระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ มี Golden C Go Tai E ค่ะที่ช่วยบำรุงผิวอย่างล้ำลึกนะคะทำให้ผิวดูขาวอมชมพูมีเลือดฝาดค่ะ และยังเสริมเกราะป้องกันให้กับผิวดูแข็งแรงขึ้น และมีดอกโบตันค่ะ Peony Flower Extract นะคะ ที่มีคุณสมบัติพิเศษในการปกป้องผิวจากอาการระคายเคือง ที่เกิดจากรังสีแสงแดดและมลภาวะค่ะ
นอกจากแป้งแล้วนะคะ เอเวียก็ยังมีตัวนี้ค่ะครีมกันแดดนะคะ Avier ยู วี Protection Formula SPF ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ กันแดดตัวนี้นะคะจะเนื้อบางเบานะคะ คุมมันกันเหงื่อนะคะ ทาแล้วทำให้หน้ากระจ่างใสขึ้นอีกหนึ่งระดับด้วยนะคะ และยังมีตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ชื่อว่า Avier Alpha Youth Booster Serum นะคะ ตัวนี้เป็นเซรั่มเนื้อบางเบานะคะ ซึมซาบอย่างรวดเร็วนะคะ และยังช่วยทำให้ผิวหน้าดู glow ขึ้นอีกด้วยค่ะ ยอมรับเลยนะคะว่าตอนนี้นุกเป็นสาวกของเอเวียเต็มตัวแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ก็สามารถลองไปหามาใช้กันได้นะคะ